สวัสดีครับผมช่างน็อตครับ
ซี ซี ที วี สามารถใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับเพราะกล้องวงจรปิดสามารถดูได้ทั้งแบบเรียลไทม์และสามารถดูย้อนหลังได้ ซึ่งสามารถนำไปดำเนินคดีได้ โดยต้องมีการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก่อน
จุดที่เหมาะสมในการติดตั้ง ซี ซี ที วี มีจุดไหนบ้างคะ
ครับจุดแรกเลยนะครับก็คือทางเข้าบ้านหรือประตูรั้วบ้าน ครับจุดที่สองก็คือหน้าต่างชั้นแรกของบ้านหรือ เอ่อทางเข้าบ้าน ครับจุดที่สามคือหน้าต่างมุมอับ จุดที่สี่คือประตูหลังบ้าน จุดที่ห้าคือสวนหลังบ้านครับ
ปัญหาทั่วไปที่เกิดขึ้นกับ ซี ซี ที วี มีอะไรบ้างคะ
ครับ สาเหตุหลักๆก็จะมีอย่างเช่นถ้าเป็นกล้องอนาล็อก อันดับแรกที่เสียก็คือจะเป็นอะแดปเตอร์รองลงมาก็จะเป็นตัวเรื่องของไฟแรงจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง อย่างที่สามก็จะเป็นเรื่องสายสัญญาณส่วนกล้อง ไอ พี นะครับส่วนมากก็จะเป็นที่ ไม่สวิตช์ดับก็ มีเอ่อค่า ไอ พี ชนกันทำให้กล้องดับ
อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการติดตั้ง ซี ซี ที วี มีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับกล้องอนาล็อกสิ่งที่จำเป็นก็จะมีอะแดปเตอร์เอาไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง อย่างที่สองก็จะเป็นหัว บี เอ็น ซี ที่เอาไว้เข้าสายสัญญาณครับอย่างที่สามก็จะเป็นคีมย้ำ ของหัว บี เอ็น ซี จะเป็นคีมย้ำโดยเฉพาะ ครับผมสำหรับกล้อง ไอ พี ก็จะมีคีมย้ำ อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็หัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับผม